สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สามร้อยยี่สิบสองนะครับสามสองสองนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยนะครับ สองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ อี พี ที่สามสองสองนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีงานเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เริ่มองแรกครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับเนื้อออกขาวๆนะครับ ต่อไปหมายเลขสองครับ เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ หมายเลขสองมีรอยลงรักปิดทองนะครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นสมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับอุดผงนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นลูกอมเลี่ยมเก่านะครับ ลูกอมเนื้อผงนะครับเลี่ยมเก่านะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นสแตมจตุคามนะครับ สแตมจตุคามนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อแจงวัดเกาะแก้วนะครับพิษณุโลกนะครับ เนี่ย แต่ถ้ามีรอยอุดสองอุดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระวัดปากน้ำเลี่ยมเก่านะครับ เป็นพระวัดปากน้ำเนื้อผงเลี่ยมเก่านะหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลขสิบก็เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกันนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระวัดพับนะครับ สิบสองนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ เป็นพระเนื้อเมฆพัดนะครับ พิมพ์สามเกอนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับเหมือนกันครับเนื้อ เมฆพัดนะครับเนี่ยครับด้านหลังเป็นไข่ดอกจันนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อสวงวัดจีปักขาวนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ สองสี่หกหกนะครับเนี่ยครับ เหรียญสองสี่หกหกนะครับหูเชื่อมนะครับ หมายเลขสิบหกก็เป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญหลวงพ่อสิงห์นะครับ เจ้าคณะแขวง จันทคามนะครับ เหรียญเก่านะครับสองสี่แปดหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือนะครับคมๆเลยนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับต่อโค้ดนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับหลังเป็นตาช่างนะครับอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับ สิบแปดนะครับเป็น หลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์พระคงนะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่เขียววัดหงบนนะครับ หลวงปู่เขียววัดหงบนรุ่นแรกนะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ยี่สิบนะเป็นสมเด็จนะครับหลังรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระวัดพับพิมพ์ยืนนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะครับ ยี่สิบสามเป็นพระแก้วนะครับ เป็นพระแก้วหินแกะนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็น พระชัยหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ วัดเนินกระป๋อครับบอกวัดเนินกระป๋อนะครับท่านหลวงปู่ซิมท่านหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ยี่สิบหกเป็นหนุมานนะครับหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะครับนี่มีต่อโค้ดนะครับ อุดผงนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับปีศูนย์เก้านะครับหลังรูปเหมือนนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรพศลึกนะครับปีศูนย์เก้านะครับหลังรูปเหมือนนะครับ ยี่สิบแปดก็เป็นหลวงพ่อแพรเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อแพรนะครับ หลังรูปเหมือนเหมือนกันนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับหูเชื่อมนะครับ เดิมวัดหนองโพนะครับ สองสี่แปดสองนะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเที่ยงวัดเขากระโดงบุรีรัมย์นะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ พ่อเที่ยงวัดเขากระโดงนะครับเนี่ยมีจานนะครับ สองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์สามเจ็ดหกเจ็ดหกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีงานเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ